ลักษณะอาหารของเด็กวัย 6 เดือนขึ้นไปจะมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ วันนี้มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะว่าพอดีน้องอายุได้ 11 เดือนกับ 20 วันนะคะคุณแม่กินอาหารบดละเอียดยังบดละเอียดอยู่นะคะ แล้วก็กินแค่ 2 มื้อ กินมื้อละ 2 ช้อนโต๊ะ นะคะ ส่งผลทำให้น้ำหนักของลูกเนี่ยค่ะ ตกเกณฑ์นะ แล้วก็คุณแม่ถามมาว่าเกี่ยวกับลักษณะอาหารที่ลูกกินไหม ซึ่งโค้ชมีภาพนะคะให้คุณแม่ๆดูกันว่าอาหารเด็กวัย 11 เดือนเกือบ 1 ขวบสำหรับแม่คนนี้นะคะ มีลักษณะอาการขออภัยมีลักษณะอาหารแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่า บดละเอียดมากๆนะคะ ซึ่งส่งผลทำให้น้ำหนักของลูกตกเกณฑ์ไหมมีส่วนมากๆเลย แล้วเด็ก 11 เดือนนะคะคุณแม่กินอาหารแค่ 2 ช้อนโต๊ะ กินถือว่าน้อยมากๆ ก็ตรงมาตรงไปนะคะ น้ำหนักลูกตกเกณฑ์อยู่แล้วนะคะ ดีโชคดีนะคะที่ไม่ส่งผลให้ลูกเนี่ยมีพัฒนาการล่าช้าด้วย เพราะเด็กอายุ 11 เดือนกว่าๆมองเป็น 1 ขวบแล้วกัน เด็กอายุ 1 ขวบนะคะ คุณแม่ต้องรับประทานอาหาร 3 มื้อ แล้วก็มีอาหารว่างเช่นผลไม้เนี่ยระหว่างมื้อได้เลย นะ แล้วก็ลักษณะอาหารที่กินเนี่ยไม่ควรที่จะบดละเอียดขนาดนี้ อันนี้คือเหมาะสำหรับเด็กที่เริ่มต้นในการฝึกรับประทานอาหารเลยนะคะ เด็กอายุแค่ 6-7 เดือนเลย แต่ 11 เดือนกว่าๆ 1 ขวบจะมาทานอาหารอย่างเงี้ยลูกได้รับพลังงานน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเพราะสาเหตุนี้นี่เองที่ทำให้ทารกขออภัยทำให้เด็กให้ลูกของคุณแม่ท่านเนี่ยค่ะน้ำหนักตกเกณฑ์ เพราะอาหารนะคะสำหรับเด็ก 1 ขวบควรเป็นอาหาร 3 มื้อแล้วก็ไม่ต้องบดละเอียดเป็นข้าวสวยหุงนิ่มๆหรือจะเป็นข้าวต้มนะไม่ต้องมาเละเป็นโจ๊กแบบนี้นะส่งผลทำให้ลูกได้รับพลังงานน้อยแถมลูกกินน้อยอีกแค่ 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็เพียงแค่ 2 มื้อนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะคะสำหรับคุณแม่ๆว่าลักษณะเด็กนะเริ่มรับประทานอาหารก็คือ 6 เดือนขึ้นไปนะจะต้องกินลักษณะอย่างไรนะสำหรับเด็กอายุ 6-7 เดือนเนี่ยอาหารควรจะเป็นอาหารที่บดละเอียดนะแล้วก็อาหาร 1 มื้อนะอาจจะข้าวกล้องข้าวสวยอะไรก็แล้วแต่บดให้ละเอียดผสมเนื้อปลานะคะปลาก็ควรจะเป็นปลาน้ำจืด ตับไก่หรือว่าไข่แดงอย่าเพิ่งให้ทานไข่ทั้งฟองหรืออย่าเพิ่งให้ทานไข่ขาวนะเพราะโอกาสที่ลูกของเราจะแพ้โปรตีนไข่ขาวได้ควรจะเริ่มจากไข่แดงนะคะอาจจะทีละ 1/4 ฟองก่อนแล้วถึงมาครึ่งฟองแล้วก็ผักบดละเอียดนะหรือว่าผลไม้นิ่มๆนะคะระหว่างมื้อเพราะฉะนั้นเด็กถึง 6-7 เดือนเนี่ยควรรับประทานอาหารบดละเอียด 1 มื้อผสมปลาผสมตับผสมไข่แดงนะอาจจะเสริมผลไม้ระหว่างมื้อได้เลย แล้วก็ให้เริ่มกินทีละน้อยๆก่อน ถ้าลูกรับประทานได้ไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องผูกนะ รับประทานมื้อละ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่คืออาหารสำหรับเด็กอายุ 6-7 เดือน พอเด็กอายุ 8-9 เดือน เพิ่มปริมาณมื้ออาหารขึ้นนะคะ เป็น 2 มื้อ ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย แล้วอาหารก็ไม่ต้องบดละเอียดนะ อาจจะแค่ข้าวต้มแล้วก็ใช้ช้อนของเราบี้บี้นะคะ ให้ละเอียดขึ้น หรือเป็นข้าวสวยก็ได้หุงให้นิ่มๆ แล้วก็บี้นะคะ คุณแม่เป็น 2 มื้อ แล้วก็อาหารว่างระหว่างมื้อ เพราะฉะนั้นเด็กอายุ 8-9 เดือนเนี่ย ก็ควรเป็นอาหาร 2 มื้อนะคะ แล้วก็อาหารว่างระหว่างมื้อนะคะ คุณแม่ แล้วก็ตามด้วยนมนะคะ ไม่ว่าจะ 6-7 เดือน 8-9 เดือน นมก็ยังเป็นหลักอยู่นะคะสำหรับเด็กอายุ 1 ปี ส่วนปริมาณที่รับก็คือแล้วแต่ลูกของเรานะคะ ว่ารับมากน้อยแค่ไหน เพราะช่วงวัยนี้นมยังเป็นหลักอยู่ คราวนี้เด็กอายุ 10 ถึง 1 ปีนะคะ 10 เดือนขึ้นไปอ่ะ อาหารก็คือจะต้องเป็น 3 มื้อแล้ว แล้วอาหารก็ไม่ต้องบดละเอียดนะคะ เหมือนเช่นคุณแม่ของท่านเนี้ยละเอียดเกินไปนะ อาหาร 3 มื้อนะ อาจจะเป็นข้าวต้มเป็นเม็ดหรือข้าวสวยหุงนิ่มๆได้เลยนะ คุณแม่ทางอีสานบางคนนะคะ ให้ลูกจกข้าวเหนียวเลยก็มีนะคะ ถ้าลูกรับได้ท้องไม่อืดท้องไม่ผูก เพราะฉะนั้นควรที่จะให้ลูกฝึกทานได้เองด้วยสำหรับเด็กอายุ 10 เดือนขึ้นไป นะ เด็กเขาจะเริ่มมี ความคุ้นเคยกับรสชาติอาหารชอบอะไรไม่ชอบอะไร เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหาลูกทานน้อย ก็ต้องสอบถามลูกด้วยชอบกินอะไรสังเกตลูกด้วยไม่ชอบกินอะไรนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะอาหารจะมีผลต่อน้ำหนักของลูกแล้วก็พัฒนาการการเจริญเติบโตของลูกมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณแม่นะคะ จดจำไว้ก็คือว่าเด็กในช่วงอายุ 1 ปีลงมานะคะ ก็คือต่ำกว่า 1 ปีเนี่ย นมยังเป็นหลักอยู่ นะ แต่ถ้าเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปแล้วอาหาร 3 มื้อนะคะ เป็นหลักให้ได้ครบ 5 หมู่ให้หลากหลายนะคะ 1 ปีขึ้นไปแล้วอาหารเป็นหลักนะคะ ให้นมเป็นรอง ไม่ใช่คุณแม่บางคนเด็ก 1 ขวบ 2 ขวบแล้วตื่นมาปุ๊บกินนมระหว่างมื้อก็กินนมนะ ก็ส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยกินข้าวได้น้อยนะ ทำให้น้ำหนักตกเกณฑ์ได้ บางคนพัฒนาการลูกอาจจะล่าช้าได้เลย เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยนะคะ เรื่องของการรับประทานอาหารของลูก แล้วก็ไม่ต้องรีบป้อนนะคะ บางคนเนี่ย 3-4 เดือนก็รีบป้อนข้าวลูกแล้วป้อนอาหารให้ลูกแล้วยังไม่ต้องนะคะ ในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยให้ดื่มนมอย่างเดียว อาจจะตามด้วยน้ำก็ได้สำหรับนมผสมนิดหน่อย หรือไม่ตามด้วยน้ำก็ได้ แต่ถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือนเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะที่จะต้องตามด้วยน้ำกินแต่นมแม่อย่างเดียวให้เต็มที่เลย พอเริ่มขึ้นเดือนที่6นะคะ หรือว่า 6 เดือนขึ้นไปเนี่ย คุณแม่ก็สามารถเริ่มป้อนอาหารบดละเอียดให้ลูกได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่มีปัญหามาที่สอบถามเข้ามาก็คือ แก้ปัญหาโดยหนึ่งก็คืออาหารของลูกเนี่ยบดละเอียดเกินไปนะคะ เด็กคิดตีเป็น 1 ขวบนะ อาหาร3มื้อข้าวสวยหุงนิ่มๆได้เลย หรือจะข้าวต้มก็ได้เป็นเม็ดๆได้เลยนะคะ แล้วก็ปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนี่ยถือว่าทานน้อยมากๆนะคะ คุณแม่ควรเพิ่มปริมาณ ให้มากขึ้นเลือกอาหารที่ลูกชอบให้มากขึ้นจะดีกว่า ไม่งั้นส่งผลต่อการเจริญเติบโตพัฒนาการนะคะ ด้านร่างกายแล้วก็สมองของลูกนั่นเองค่ะ